สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำป๊อปคอร์นว้าว ป๊อปคอร์นใช้คู่กับเนย ใช่เนย เป็นส่วนผสมที่ใช้ดีกับป๊อปคอร์นของเรา ป๊อปคอร์นใช้กับเนย เอาเป็นรสอะไรดีป๊อปคอร์นรสเกลือ รสชีส และก็รสปกติ เอาไหนดี คอมเมนต์มาด้านล่างใต้คลิปนี้เลย ตอนนี้เราก็ต้องทำการล้างหม้อของเรา โอเค แล้วลา รอข้ามเวลาหยุดมาดูกันต่อ อันดับแรกเราบอกเนยกับป๊อปคอร์นไปแล้ว และต่อไปก็ต้องอะไรก็ได้ที่สามารถใส่ป๊อปคอร์น และอีกอย่างหนึ่งคือเตา และฝา ใช่ สิ่งนั้นแหละแต่ตอนนี้ขอหยุดคลิปแป๊บหนึ่งนะคะเริ่มคลิปดีกว่า เพราะว่าฝามาแล้วใช้คู่กับหม้อไว้ปิด เวลาป๊อปคอร์นมันแตก มันจะได้ไม่กระเด็นออกมา แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่ป๊อปคอร์น โอเคหยุดคลิปไว้ก่อน รอสักครู่ โอเคสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำป๊อปคอร์นใช้เนย ป๊อปคอร์นนี่เมล็ดป๊อปคอร์นจะเป็นรูปร่างประมาณนี้ แล้วก็หม้อ
อ่า
ฝา
อ่า ใส่
ตอนนี้ไฟของเราก็ได้ที่แล้ว
ใส่เลยลงไป
อันดับแรกใส่เนยลงไปเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เอาเราทำทีละครึ่งก่อนไหมลองดูก่อนเนอะ
ลองดูก่อน
เออเอาเก็บก่อนเอาเก็บก่อน
ถ้ามันไม่ได้มันจะแบบ
ใช่ลองก่อนอ่ะเอาไปตั้งไฟอ่ะอันนี้ให้ครูถือมา
ป๊อปคอร์น
ตั้งไฟให้เนยละลาย
แม่ถือหน่อย ถือหน่อย โอเค ตอนนี้แม่ถืออยู่ เม็ดป๊อปคอร์น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องให้เนยละลายก่อน
ให้เนยละลายเป็นน้ำไม่ให้เป็นก้อนแม้แต่นิดเดียว เดี๋ยวเราใส่เกลือลงไปด้วย ทีหลังตอนทำเสร็จ ดูไฟด้วยนะครับ
ไฟปานกลางอ่ะพี่ครูไปเอากระปุกเกลือมาหน่อยนึง
เดี๋ยวผมไม่เอา
เกลือนี่
เกลือจะเกลือแล้วอยู่ข้างๆเลย จะเปิดฝาแล้วก็เตรียมใส่
อ๋อไปเอานู้นเกลือป่นอยู่ฝาเหลืองอันนู้นครับ อ่ะมา
เกลือ รอสักครู่ รอสักครู่นะครับ ตอนนี้เนยละลายหมดยัง
เอาเกลือใส่ได้เลยครับ
เกลือมาแล้วนี่คือ อันนี้ป๊อปคอร์นรสเกลือ
พอครับ
เกลือลงไปในน้ำของเราแล้ว
ป๊อปคอร์นมาได้ครับ
ถึงคิวของพระเอกของเรา
ใส่ไปแค่ครึ่งหนึ่งพอครับเทไป
เอายัง เอาหรือยังครับ
ใส่ไปอีกใส่ไปอีกใส่อีกสิเร็ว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 อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยอ่ะพอก่อนพอก่อน
โอเค
อ่ะพี่ภูถือเดี๋ยวแม่เตรียมปิดฝา
เดี๋ยว
อ่ะ
โอเค ตากล้องคนเก่า ตอนนี้ ป๊อปคอร์นของเราได้ลงไปในหม้อกระทะแล้ว
คนให้เข้ากับเนย
ใช่
ทำไมด้วยเม็ด
ใส่ไปแล้วเดี๋ยวอีกกระทะหนึ่งครับลูกรอก่อนนะอุ้ยอุ้ย
มันบล็อกแล้ว
มันบล็อกแล้วเร็วเร็วเร็ว
มันบล็อกแล้วครับ เร็วมาก
เขาบอกต้องเขย่าหน่อย
มันบล็อกเร็วมาก
บล็อกแล้วบล็อกแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม้มือเห็นเปล่า
เห็นไหมครับคุณผู้ชม
ว้าวว้าวเป็นป๊อปคอร์นแล้ว
เราได้กินแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
บล็อกบล็อก เขย่าเขย่า
มันง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
แม่เหมือนคนชกมวยเลยปุ้ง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  ตอนนี้ป๊อปคอร์นของเราจะได้ที่แล้ว ดูดิฟันขึ้นเลย สังเกตที่กล้องนะครับ
พูดไม่มึงอย่าจับเตานะครับลูก
ป๊อปคอร์นของเราเยอะมาก ถุงแค่นี้ แต่มันเยอะมาก จะกินกันหมดไหมเนี่ย
อ๋อไม่มึงหลบไปก่อนครับลูก หมดยังนะ หมดแล้วมั้งเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่ภูอย่าเข้าไปใกล้มากครับลูก
ตอนนี้คือควันขึ้นหม้อแล้ว หมดแล้ว
แม่ว่าน่าจะหมดแล้วนะ อ่ะพี่ภูถือไว้นะ
โอเค เดี๋ยวเอาเม็ดป๊อปคอร์นไปวางก่อน โอเค
เอาละ
เปิดเลยเปิด
อ่ะเปิดเลยนะ
เฮ้ย
ว้าวว้าวว้าวข้างล่างไหมครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยว
กินไม่เต็มเลย
เราอาจจะใช้ไฟแรงไปเอาลบเร็วลบเร็วให้คุณขึ้นมา
เปิด
แยกเดี๋ยวเราแยกใส่ถ้วย
เดี๋ยว
ร้อนนะร้อนนะ
กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะครับเพราะต้องรีบ
พี่ภูไม่หยุดก่อนนะ
เดี๋ยวขอหยุดเพื่อเอาป๊อปคอร์นใส่ชาม
เดี๋ยวค่อยถ่ายตอนเสร็จ
ตอนนี้คือเราทยอยกันใส่ชามแล้ว